เป็นทุกแขนงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะ ขณะนี้ยังไม่ได้เสียบอินเทอร์เฟซนะครับ เดี๋ยวเสียบอินเทอร์เฟซให้ดูเลยครับ นี่นะฮะ ปั๊บ เช็ค ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ล้าน ขณะนี้เสียบอินเทอร์เฟซแล้วนะครับ ต้นไม้ Channel Studio นะครับ จัดจำหน่าย อินเทอร์เฟซตัดเสียงรบกวนนะครับ GB2i นะฮะ เมื่อเช้านี้ส่งไปที่จังหวัดปัตตานีให้กับคุณพี่สุทินนะครับ 1 ตัวนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเหลือ 2 ตัวเท่านั้น หมด 2 ตัวนี้แล้วก็คงจะไม่ได้นำเข้ามาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ สินค้า 2 ตัวนี้คือค้างสต็อกนะครับ แต่ใช้ได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ใครสนใจนะครับ บันทึกเสียงผ่านวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ไลฟ์สดได้ ระบบเสียงก็จะเป็นแบบที่ท่านได้ยินกันเลยนะครับ สวัสดีนะครับทุก user นะครับที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาพูดคุยทักทาย กดติดตามทำความรู้จักกันนะครับ